คุณสมัยบอกว่าตอนแม่คลอดหนูแม่เป็นธาลัสซีเมียแล้วลูกที่เกิดจากเราจะติดไหม <laughs> โอเค คือถ้าคุณแม่ไม่ได้เป็นธาลัสซีเมีย ถ้าคุณแม่ที่ท้องอ่ะไม่ใช่แม่เรานะคือ เอาไงดีอะตัวเรานั่นแหละถ้าตัวเราอ่ะไม่ได้เป็นธาลัสซีเมียหรือว่าไม่ได้มีพาหะแฝง ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะลูกเราก็ไม่เป็น เพราะว่าโดยปกติธาลัสซีเมียเนี่ยมันต้องดูคู่ของแม่เราด้วยก็คือคุณพ่อเราอ่ะถ้าคุณพ่อเราปกติคุณแม่เราเป็นก็จริงแต่ถ้าคุณพ่อเราปกติแล้วเราคลอดออกมาเราไม่ได้เป็นโรคเราก็ต้องมาดูว่า เราอ่ะเป็นเด็กที่ไม่เป็นโรคเลยหรือว่าเป็นเด็กที่ไม่เป็นโรคแต่มีพาหะธาลัสซีเมียแฝงอยู่ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่ไม่เป็นโรคแต่มีพาหะธาลัสซีเมียแฝงอยู่ก็ต้องไปเจาะเลือดสามีค่ะว่าสามีเป็นพาหะเหมือนเราเปล่าถ้าเกิดสามีปกติไม่ได้เป็นพาหะลูกก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าสามีเป็นพาหะก็ต้องมาดูว่าเป็นพาหะแบบไหนเป็นพาหะที่มารวมกับเราแล้วก่อให้เกิดโรคในเด็กไหมแบบนี้ค่ะนะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ วัยทำงานที่อ่อนเพลีย ขาดการพักผ่อน วัยทองที่ทานข้าวไม่ค่อยได้ อ่อนเพลีย